เรื่องจริงผ่านจอ The Series ท่ามกลางเสียงไซเรนที่ดังสนั่น และแสงไฟฉุกเฉินที่ส่องสว่าง บวกกับเจ้าหน้าที่กู้ภัย ในชุดสะท้อนแสงนั่งอยู่ในรถกู้ชีพของมูลนิธิประสาทบุญสถานจังหวัดพิษณุโลก เพื่อไปช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ที่ประสบเหตุ มีเด็กชายคนหนึ่งเดินปะปนอยู่ในภาพนั้น เขาไม่ใช่ลูกของเจ้าหน้าที่กู้ภัย เขาไม่ใช่ลูกของผู้ประสบเหตุ แต่เขาคือ กู้ภัยวัย 11 ขวบครับ
เดี๋ยวผมชื่อพิษณุชัยเบงตาชื่อเล่นชื่อน่านครับ อายุ 11 ขวบครับ อยู่โรงเรียนศรีวิสุทธารามครับและราชอุปถัมภ์ครับ
อยู่สังกัดของกู้ภัยอะไรครับ
มูลนิธิประสาทบุญญสถานครับ
ในขณะที่เด็กวัยเดียวกันอาจจะสนุกสนานกับเกมในมือถือ หรือทำกิจกรรมยามว่างอื่นๆ แต่น้องน่านกลับใช้เวลาว่างหลังเลิกเรียน และวันหยุดเสาร์อาทิตย์ ขึ้นรถออกเหตุไปพร้อมๆกับพี่ๆกู้ภัยทำหน้าที่เป็นหนึ่งในทีมกู้ภัย ที่ไม่ใช่การปั๊มหัวใจ ไม่ใช่การแบกศพ แต่เป็นฟันเฟืองเล็กๆ ที่คอยประคับประคองสถานการณ์อยู่แบบเงียบๆ
ทำไมถึงอยากทำกู้ภัยครับน้องน่าน
ผมอยากช่วยคนครับ แล้วผมก็อยากได้บุญครับ ผมอยากทำให้คนหายไวๆครับ แล้วผมก็ อยากให้เขาไปถึงโรงพยาบาลเร็วๆครับ
ไม่มีใครรู้ว่าทำไมน้องน่านถึงรัก และดูตั้งใจในการเป็นเจ้าหน้าที่อาสากู้ภัยมากขนาดนี้ ทั้งๆที่พ่อและแม่ของเขา ไม่มีใครเคยเป็นเจ้าหน้าที่อาสากู้ภัยเลย จนกระทั่ง ญาติของเขา เข้าไปเป็นอาสากู้ภัย
ที่บ้านของเราหรือว่าญาติๆเนี่ยมีใครเป็นอาสากู้ภัยไหม
มีรุ่นพี่รุ่นน้องค่ะ น้องน่านเขาก็เลยแบบว่าเห็นรุ่นพี่รุ่นน้องเป็นน้องน่านก็เลยขอไปเป็นค่ะ
แล้วเราเคยห้ามเขาไหมคะว่าไม่อยากให้เขาไปเป็นกู้ภัยอะไรอย่างเงี้ยเคยห้ามไหม
ตอนแรกก็ห้ามนะคะ แต่เขาบอกว่าแม่หนูอยากเป็นอะไรอย่างนี้ค่ะ ก็เลยแบบไม่อยากขัดเขาก็เลยให้น้องไปเป็นค่ะ กังวลค่ะบางทีก็ตอนแรกๆก็กังวลเป็นห่วง กลัวน้องจะแบบว่าเอ๊ะจะไปอย่างนี้ จะเกิดอะไรไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
วันไหนที่มีเรียนน้องน่านก็จะไปเรียนตามปกติ พอกลับจากโรงเรียนเขาก็จะนั่งทำการบ้าน และทำงานบ้านช่วยแม่ของเขา ก่อนที่จะไปทำหน้าที่อาสากู้ภัย และถ้าหากว่าวันไหนเป็นวันหยุดน้องน่าน จะไปทำหน้าที่อาสากู้ภัยตลอดทั้งวัน
พอเราเป็นเด็กแล้วมาอยู่กับกู้ภัยมาทำกู้ภัยอย่างเงี้ยคุณแม่หรือคนรอบข้างเคยห้ามเราไหม
เคยครับ
เขาห้ามเราว่าไง
บอกว่า
ให้เหตุผลเราไง
ไปทำไมมันดึกมันกลับดึก พรุ่งนี้ต้องมีเรียน
แล้วเรามีวิธีพูดยังไงให้เขาใจอ่อนยอมให้เราอนุญาตให้เรา
บอกว่าเดี๋ยวกลับไม่ดึก
ความกังวลต่างๆนานาถูกลบล้างไปด้วยการกระทำของน้องน่าน ตลอดเวลา 6 เดือนที่ผ่านมา เขาปฏิบัติหน้าที่ทั้งเรื่องการเรียน การบ้าน และการเป็นเจ้าหน้าที่อาสากู้ภัยได้เป็นอย่างดี
เรียนไปด้วยแล้วชั้นป.6 ด้วยหนูเอาเวลาที่ไหนไปทำกู้ภัยลูก
เวลาเลิกเรียนครับ
กี่โมงถึงกี่โมงแล้วออกเหตุถึงกี่โมงครับ
ก็4 โมงถึง4 ทุ่มครับ
เวลาไปไปไงเวลากลับกลับไง
แม่ไปรับแล้วก็แม่ไปส่งครับ
ความรู้สึกพอรู้ว่าน้องเป็นอาสากู้ภัยรู้ว่าน้องจะต้องไปออกเหตุตอนกลางคืนอะไรอย่างเงี้ยค่ะความรู้สึกของคุณครูเป็นยังไงบ้างคะ
ตอนแรกตกใจค่ะ แต่หลังจากได้พูดคุยกับเขาได้พูดคุยเกี่ยวกับลักษณะงาน หรือว่าประสบการณ์ต่างๆของเขาอะก็ทราบว่าเขา เต็มใจแล้วก็มีความสุขในการทำงาน
รู้สึกเป็นห่วงหรือกังวลอะไรเป็นพิเศษไหมคะเวลาน้องไปออกเหตุอะไรอย่างนี้
กังวลนิดหนึ่งค่ะตรงที่ว่ากลัวจะดึกเกินไปแต่โชคดีตรงที่ว่าน้องเขารู้จักแบ่งเวลาในการทำงานซึ่งเขาจะออกส่วนใหญ่จะออกในวันหยุด หรือว่าจะมีบางครั้งที่เขาเป็นเวรในวันที่ตรงกับวันเรียนเนี่ยเราก็จะสอบถามเสมอโดยผ่านทางคุณแม่เขาอะค่ะว่าวันนี้น้องไปที่ไหนยังไงซึ่งพอตอนเช้าเวลาน้องมาก็จะสอบถามเสมอว่าเมื่อคืนไปที่ไหนอะไรยังไง
เมื่อถูกถามว่าโตขึ้นอยากเป็นอะไร น้องน่านตอบทันทีว่า อยากเป็นกู้ชีพ กู้ภัย อยากเก่ง อยากจะช่วยชีวิตคนให้ได้มากกว่านี้ เพราะเขามองว่าชีวิตทุกชีวิตมีค่า การได้ต่อชีวิตให้กับเพื่อนมนุษย์ ถือเป็นบุญมหาศาลเลยทีเดียว
แล้วถ้าเกิดว่าวันหนึ่งเนี่ยน้องเขาแบบเรียนจบมาแล้วแล้วถ้าเกิดเขาขอไปทำงานอาสากู้ภัยเนี่ยคุณแม่จะบอกกับเขาว่ายังไงตอนนั้น
ก็บอกว่าได้ค่ะ ก็แบบว่าให้หางานประจำทำด้วย แล้วก็ถ้ามีเวลาว่างก็ไปเป็นอาสาได้ค่ะ
ก็อยากให้ลูกแบ่งเวลา
ใช่ค่ะ ได้ใช่ค่ะ อยากให้ลูกแบ่งเวลา
ความใฝ่ฝันของหนูโตขึ้นหนูอยากเป็นอะไรครับ
อยากเป็นกู้ชีพครับ
กู้ชีพคืออะไรครับ
เป็นคนที่เขามีความรู้แล้วก็ช่วยคนได้หลายคนครับ
ทุกๆวัน ที่มาปฏิบัติหน้าที่อาสา น้องน่าน ก็ทำอย่างตั้งใจครับ ช่วงไหนที่ว่างไม่มีเหตุ เขาก็จะเรียนรู้งานของกู้ภัยเพิ่มเติมอยู่เสมอๆ ดูจากคลิปวิดีโอบ้าง เรียนรู้จริงบ้าง โดยมีพี่ๆกู้ภัยในจุดคอยสอนน้องน่านครับ
ก็ CPR แล้วก็ การอบรม ที่พี่เขาสอนครับ
เกี่ยวกับการปฐมพยาบาลเบื้องต้นถูกไหมอ๋อเพราะฉะนั้นก็จะทำเกี่ยวกับพวกทำแผลใช่ไหมครับ
ครับ ครับ
อายุเท่านี้เรา CPR เป็นหรือยัง
เป็นแล้วครับ
น่านนะตอนนี้น้องเขาเพิ่งผ่านการอบรมปฐมพยาบาลเบื้องต้นของมูลนิธิมาซึ่งถ้าเกิดเป็นเคสหนักเนี่ยทางพี่ๆจะให้เขาเป็นผู้สังเกตการณ์แล้วก็เป็นผู้ช่วยเหลืออย่างเช่นหยิบจับอุปกรณ์ต่างๆนะครับส่วนถ้าเกิดว่าเป็นเคสอย่างเช่นที่ผู้บาดเจ็บรู้สึกตัวดีแล้วก็มีบาดแผลถลอกทั่วไปอะไรอย่างเงี้ยทางพี่ๆก็จะเป็นผู้ควบคุมและให้น้องอ่ะ เขาฝึกทำในเรื่องของการล้างแผลในเรื่องของการแปะแผล ให้น้องเขาได้ลงมือทำอย่างที่เขาตั้งใจทำครับ
น้องน่านไม่เคยเข้าไปอยู่ในจุดอันตราย ไม่เคยเข้าไปใกล้ศพหรือผู้บาดเจ็บรุนแรง แต่เขาเฝ้าดูเรียนรู้และคอยช่วยในจุดที่เด็กคนหนึ่งจะช่วยได้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการหยิบจับอุปกรณ์ให้กับพี่ๆกู้ภัย ทำแผลให้กับผู้ประสบอุบัติเหตุ และทำความสะอาดเครื่องมืออุปกรณ์ต่างๆที่ต้องใช้
แล้วการปฏิบัติของเขาถือว่าใช้ได้ไหมครับหรือว่าเข้าขั้นดีหรือยังไงครับ
ใช้ได้ครับน้องมีความตั้งใจแล้วก็ เขาเรียกว่า เขารู้จักหมั่นศึกษา นะครับจากวิดีโอที่ผมส่งไปให้แล้วก็ เขา มีความตั้งใจในการทำงานนี้มากครับ
ภูมิใจในตัวน้องน่านไหมคะ
ภูมิใจค่ะ
เคยคิดไหมว่าเลี้ยงลูกมาแล้วเอ้ยลูกในวัยแค่นี้แล้วแบบน้องจะมีจิตใจอาสาอะไรอย่างนี้
ไม่เคยคิดเหมือนกันค่ะ เพิ่งจะมาเห็นเขาเนี่ยค่ะ
ถามว่าภูมิใจไหมในฐานะที่เราเป็นครูประจำชั้นเนี่ยนะคะรู้สึกดีใจค่ะดีใจกับคุณแม่เขาที่ว่ามีลูกที่คิดดีเป็นคนดีแล้วก็มีจิตที่เป็นกุศลก็รู้สึกว่าภูมิใจค่ะ
น้องน่านได้พิสูจน์ให้เราได้เห็นแล้วครับว่าความตั้งใจไม่ได้ขึ้นอยู่กับอายุ และหัวใจของการช่วยเหลือ ก็ไม่ต้องรอให้เติบโตขึ้นเต็มวัย ถึงแม้ว่าน้องน่านอาจจะยังไม่เข้าใจคำว่าเสียสละอย่างลึกซึ้ง แต่การกระทำของเขากลับสอนเราได้ว่า ความกล้าหาญ ความรับผิดชอบ และจิตใจที่คิดถึงผู้อื่นนั้น เริ่มต้นทำได้แต่ยังวัยเยาว์
ฝากถึงน้องน่านนะครับ ก็คุณครู รู้สึกชื่นชม แล้วก็ขอบคุณน้องนะครับที่เป็นเด็กดีที่เป็นเด็กน่ารักเป็นคนดีนะครับเป็นการจุดประกายให้กับเพื่อนๆ จุดประกายให้กับสังคมในโรงเรียนของเราเนี่ยทั้งพี่ทั้งน้องในโรงเรียนเนี่ยรวมถึงคุณครูนะครับได้เห็นมุมมอง อีกอย่างหนึ่งที่เราไม่เคยเห็นไม่เคยเจอ แล้วก็เป็นเรื่องสร้างสรรค์ดีมากอยากจะให้ น้องเป็นต้นแบบในเรื่องอย่างเงี้ยแล้วก็ สร้างวัฒนธรรมอย่างเงี้ยนะครับให้เกิดขึ้นว่าเราอาจจะมีความสามารถ ที่ไม่เหมือนคนอื่นเขาแต่ว่ามันเกิดประโยชน์ก็อยากจะให้เอามาช่วยกัน เผยแพร่นะครับให้กำลังใจแล้วก็ ชื่นชมนะครับ อยากให้น้องได้พัฒนาตัวเองแล้วก็ทำไปเรื่อยๆเนาะ แต่ว่าอย่างหนึ่งก็ ไม่ให้ทิ้งการเรียนนะครับก็ยังเรียนหนังสือไปกิจกรรมอย่างนี้ก็ทำได้ไปเรื่อยๆจนกว่าน้องจะมีความพร้อมหรือ อะไรอย่างอื่นที่เติบโตขึ้นมาก็ถือเป็นเรื่องที่ดีเป็นตัวอย่างที่ดี
กู้ภัยวัยซนอย่างน้องน่าน ไม่ได้เกิดขึ้นเป็นคนแรกในบ้านของเราครับ ยังมีอีกหลายคนที่ชื่นชอบและสมัครใจเป็นเจ้าหน้าที่อาสากู้ภัย รายการเรื่องจริงผ่านจอขอชื่นชมน้องน่าน กู้ภัยวัย 11 ปีมาณที่นี้ด้วย และก็อยากให้เด็กๆคนอื่นๆรวมไปถึงผู้ใหญ่อย่างเราๆได้พึงระลึกไว้เสมอว่า ความดีไม่จำกัดอายุ ทุกคนสามารถทำได้ทันทีครับ
ณตอนนี้เนี่ยถ้ามองภาพรวมหนูภูมิใจตัวเองไหมคะ
ภูมิใจครับ
คิดว่าเราจะทำหน้าที่อาสากู้ภัยไปจนถึงเมื่อไหร่คะ
จนถึง ไม่รู้ครับพี่
ทำไปเรื่อยๆ
ครับทำแบบ ผมจะแก่ครับ
เราจะแก่เลยนะลูก
เรื่องจริงที่คิดถึง วิถีเณรไต่ราว